แล้วมีอีกข่าวหนึ่งเนี่ยที่ป๊อปบอกว่าเอ่อป๊อปมีมุมมองกับเรื่องนี้ก็คือข่าวที่อ่า
เป็นเด็ก ว่า
Spotify เขา
อ๋อ
ยกเลิกสัญญาอ่าเมเมเมแกนกับแฮร์รี่ใช่ไหมคะ
Duke and Duchess of Sussex นะคะ
อย่างนี้เออ
อ่า Spotify Executive ออกมาแล้วนะคะ
อืม
ว่าตอนช่วงที่เขาฮอตฮอตแล้วก็มีคนต้องการเสียงเขานะคะขึ้นมาก็ให้เงินไป สามสิบ ล้าน
โอ
ดอล้ลาร์นะคะ
สัญญานี่คือรับเงินไปแล้วเซ็นสัญญารับเงินไปสามสิบล้านดอลลาร์สหรัฐใช่ไหม
Yes แล้วก็คือก็ก็ตั้งชื่อ Archetype นะคะเป็นพอดแคสต์เอาชื่อลูกชาย
เออ
Archie นะคะก็เป็น Art Archetype ขึ้นมา
เออ
แล้วก็คือคนก็คือเข้าไปเพื่อจะสนใจเพื่อจะฟังเขาอะ
อืม
คือเราตามโจโรเกนที่เขานะมีที่หนึ่งแบบคนตามเยอะที่สุด Archetype เนี่ยพุ่งไปเลยเลยโจโรเกนไปอีกนะคะ คนตามไป แล้วสักพักหนึ่งคือการที่ทำแบบว่ารายการวิทยุเนี่ยคือไม่ใช่รายการวิทยุแต่คือเป็นเป็นพอดแคสต์เนี่ยต้องมีคอนเทนต์ต่อเนื่อง
อืม อืม
นะคะ ถ้าคุณให้ไป สามสิบ ล้านก็ต้องต่อเนื่องพอสมควร
อืม อืม
มันไม่ต่อเนื่องอะ่ะ
อ๋อเขาไม่ทำเขาไม่ทำทุกวัน
คือทำแต่มันไม่ต่อเนื่องอะ่ะ
อ่า
ต้องรับผิดชอบจะรับเงินก็ต้องรับผิดชอบ ถูกต้องไหม
อย่างน้อยสมมุติว่าสามสิบล้านนี่ขอวันละครึ่งชั่วโมงอย่างเงี้ยก็ต้องทำทุกวันทุกวันแต่เขาไม่ทำเงี้ยเหรอหรือว่าทำแล้วแต่ว่าคอนเทนต์มันไม่ได้เรื่องคอนเทนต์มันห่วยแตกอะไรอย่างงี้
โอเค เอางี้กันอ่ะ คนเราเนี่ยจะจะว่าสกุลและครอบครัวตัวเองนานขนาดไหนจนกระทั่งคนจะเบื่อ
เออ อืม
ถูกต้องไหมแฮร์รี่ก็ออกหนังสือออกมา ตอนนั้นขายดีกว่าไบเบิลอีกนะ
เออ เออเออเออ
ขายดีกว่าไบเบิล
เออเออ
ขายเป็นตอนนี้คือลดราคาไม่มีใครเอา
ไม่มีใครเอาแล้วอืม
ใช่ไหมคะ เราจะว่าครอบครัวแต่คือไม่มีอะไรสร้างสรรค์ มันก็จะน่าเบื่อมาก ๆ เลยอะค่ะ
อืมก็คือมาดีแต่พูดโจมตีราชวงศ์อังกฤษใช่ไหม
นะคะ โจมตีโจมตีโจมตีแล้วคือคนก็จะโจมตีเขาเพราะว่าราชวงศ์อังกฤษนี่คือเขาไม่มีสิทธิ์ที่จะโต้ตอบได้
อ่า อืม
จะไปว่าวิลเลียมแบบว่าเคทจะแบบเคททำให้ฉันร้องไห้นะคะ
อืม
แต่เขาจะโต้ตอบไม่ได้ไง
อื
นั่นคือก็ถือว่าคือคือใครเป็นบูลลี่ใครกันแน่
ม
ใครบูลลี่ใครกันแน่
อืม อุ้ยไม่ใช่ดิฉันคุณอย่ามาทางนี้เออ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 
โอ้ เราเราถามคือว่าแบบเขาบอกว่าเขาโดนบูลลี่ใช่ไหมคะว่ามีคนถามว่าลูกเขาจะสีอะไรขึ้นมานะคะแต่จริง
อืม อืม
ๆ แล้วนี่คือเขาก็ลูกดำตรงไหนเนี่ยฮะ ดูดำตรงไหนเนี่ย
ก็ผิวก็เหมือนคนไทยเท่าไหร่ไม่ใช่ดำแต่เขาว่าพยายามที่จะสร้างว่าเขาถูกกระทำนะเหมือนว่าเขาถูกกระทำเหมือนเขาถูกเหยียดหยามว่าเป็นคนผิวดำ
ตอนนี้ ไม่ใช่ว่าตอนนี้ ตอนนี้คือใช้ความเป็นดำขึ้นมาแล้วคือหน้าตาขาวขนาดนั้นน่ะนะคะ
เออ เออ เออ
ผมก็ไม่หยิกไม่อะไรเลยนะคะ ก็เขาไม่ไม่มีใครถามหรอก
เออ
นะแล้วก็เอาเป็น issue ขึ้นมา
เออ
แล้วก็ไม่รู้หรอกว่าราชวังอังกฤษนี่คือก็ขายทาสอันแรกๆนะคะที่ลิเวอร์พูลพูดถูกต้องไหมอะเราพูดอะไรผิดไหมเนี่ย
<laughs> ถูกต้อง ถูกที่แอฟแอฟริกาใช่ป่ะที่อินเดียอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมเออ
นะ อืม ไม่เข้าใจไม่ค่อยรู้เลยนะคะ
คุณคงศักดิ์บอกว่า
ค่ะ
fake it until you make it คุ ณ
Fake it till you make it นะคะ
เออเออเออ
ถูกต้องค่ะ
เออหมายความว่าไง
หลอกลวงประชาชนไปเรื่อยๆจนกระทั่งหาตัวเองเจอ
หลอกลวงตัวเองไป
หลอกลวงหลอกลวงไม่ใช่ตัวเองนะแต่คนอื่นนะคะ
เรื่อย
อันนี้คำนี้อ่ะ อันนี้เราเราใช้เป็นแบบว่าเมื่อก่อนเนี่ย rock อ่าอืม ฮะ ถ้าเรายังไม่รู้จักตัวเองเรามันจะต้องก๊อปคนอื่นก่อนก๊อปคนอื่นไป
ๆอืม ก๊อปปี้คนอื่นเลียนแบบคนอื่นเออ
เลียนแบบคนอื่นก่อนแล้วจนถึงหาตัวเองให้เจอ
อ่าฮะ
นะคะสตีฟเทเลอร์นักร้องของ Aerosmith ตอนช่วงดังๆนะคะยุคเจ็ดสิบน่ะ Rolling Stone ดัง
อืม
ทุกคนต้องหามิกแจ็คเกอร์ของอเมริกา
อืม
สตีฟเทเลอร์ก็คือเป็นมิกแจ็คเกอร์ของอเมริกา
อ่า
ก็เลียนแบบมิกแจ็คเกอร์ของอเมริกามา
อ่า
นะคะ ก็คือบอกเขาเป็นคนพูดเองว่า fake it till you make ก็คือ fake เหมือนเขา
อ่า
นะคะ เหมือน Ray Charles ก็คือนักร้องก็ร้องเพลงเหมือนแบบ Nat King Cole
อืม
แต่คนเราเลียนแบบคนอื่นเนี่ยนะคะสักพักนึงต้องหาตัวเองให้เจอ
อืม อื
voice ของตัวเองให้เจอ
ม อืม
นะคะ ของเขาเองนี่คือเขา fake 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 ไป คือคนสักพักหนึ่งอ่ะเวลาปีสองปีผ่านไปอ่ะมันไม่มีอะไรน่าสนใจ ถ้าบ่นอย่างเดียว
อืม
ว่าครอบครัวสกุลอย่างเดียวอ่ะคนก็จะเบื่อเอาค่ะ
อืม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 
นะคะถึงว่าเขาก็ถอนสัญญา ตอนนี้ยังมี contract อยู่กับ Netflix นะคะ
อืม
ก็ทำรายการสัมภาษณ์สัมภาษณ์ตัวเองอีกแล้วแฮร์รี่กับมีแกนไปพูดตรงๆไม่ได้ดูเลย
อืม
อันนี้คือนะ <laughs> ออกมาแล้วก็ยังจำได้นั่งอยู่เข็มอยู่เข็มบอกโอ๊ยอีนี่ทำไมมัน fake ขนาดนี้นะคะ แล้วก็ใช่คนมันจะเห็นเองอะนะคะว่าเขาตั้งใจจัดงานให้คุณทำทุกอย่างให้เต็มที่คุณรับราชการ
อืม อืมอืมอืม
เป็นตัวแทนของราชการ
เป็นตัวแทนของราชวงศ์อังกฤษอ่าอืม
ราชวงศ์อังกฤษนะคะแล้วคือคำพูดของ Queen Elizabeth คืออะไรคะ
อืม
Keep a stiff upper lip นะคะ ก็คือ don't complain don't explain
ไม่เข้าใจแปลว่าอะไร
Don't complain คือว่าอย่าบ่น
อืม
อย่าอธิบาย นโยบายของแบบ
อืม
Queen Elizabeth คือ don't complain และ don't explain คืออย่าบ่นแล้วก็ไม่ต้องอธิบาย คือถ้าอยากดูสง่าดูดี
อืม
นิ่ง ๆ เอาไว้
อ
ไม่ต้องไปืพูดว่าฉันไม่ชอบคนนั้นไม่ชอบคนนี้
ม
หาศัตรูทำไม
อ๋อ
ถูกต้องไหม
คือจริงๆแล้วเนี่ยไม่ไม่ต้องเป็นราชวงศ์อังกฤษทุกคนก็ทำได้นะ
ควรจะนะคะ
อย่าบ่น อย่าโวยวายและไม่ต้องอธิบาย
ควรจะค่ะ
อ๋อ
จะมีคำพูดอีกอันหนึ่งว่าพระเจ้านะคะ
เออ
God gave us ลูกตาสองลูกตา หูสองหู ปากอันเดียวค่ะ ต้องการให้เราพูดครึ่งหนึ่งการที่
อืม เพราะเราให้เราดูเยอะๆอ่านเยอะๆฟังเยอะๆปากเนี่ยทำงานทีหลัง
สังเกต ถูก ฟังสังเกตไว้แล้วคือจะเป็นไปได้อย่าอย่าอย่าสร้างศัตรู
อืม อืม
จะไปว่าคนที่เขามีอำนาจ เช่น พ่อที่เป็น king ของอังกฤษ
อืม
เช่น พี่ชายนะคะที่จะเป็น king อังกฤษต่อแล้วคืออ่านไปเรื่อยๆ
อืม
จะรู้สึกว่าเขาอิจฉา
อืม
นะ มันเหมือนอิจฉาพี่ชายมากกว่า นะคะ มันก็น่าเสียใจเสียดายนิดนึง ตอนนี้ทุกคนรุ้นอยู่ว่า หวังว่าแฮร์รี่จะหย่าแล้วจะกลับไปอังกฤษ
โอ้ก็จะ
ถึงขนาดนั้นเลยค่ะ
แต่บางคนก็บอกก็เขาก็มีลูกกันสองคนปะ
อืม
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 โอเคเราเราไปเรื่องอื่นแล้วกัน
อืม <laughs> ไม่รู้เหมือนกันอะไรจะเกิดขึ้นคือมันก็แบบ
คุณประภา
เมาเมากันไป
คุณประภากรวินบอกว่าขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวของผู้ว่าหมูป่าด้วยค่ะ
อือหือ
ข่าวนี้ช็อกมากอืมข่าวนี้ก็ก็คนไทยที่ติดตามมาผลงานของท่านก็รู้สึกเสียใจแต่ว่าเราเนี่ยได้ข่าวมาว่าท่านเข้าผ่าตัดหลายครั้งแล้วค่ะผ่าตัดโรคโรคมะเร็งนะคะคุณคงศักดิ์อ๋อคุณคงศักดิ์บอกว่าล่าสุดเมแกนโดนไล่ล่าในนิวยอร์กโดนสื่อยำเละว่าถนนในแมนฮัตตันเนี่ยนะโดนไล่ล่ารถติดจะตายอ๋ออ๋อ
อือหือ จริงค่ะจริงจริงเขาสร้างภาพเหมือนคล้ายๆว่าตอนแม่เขาอะโดนพาปารัสซี่ไล่
เหรอเหรอเหรอ อืม
ใน tunnel ของอ่าฝรั่งเศส
อืม
นะคะแล้วก็ตายใน tunnel นะคะมีแกนกับแฮร์รี่ก็บอกว่าเนี่ยเขาเนี่ยไปจะไปขึ้นศาลนะคะฟ้องร้องเรื่องนักข่าวไปบุกรุกสิทธิของเขา
อืม
แล้วก็ตอนที่อยู่ที่แมนฮัตตันใช่ก็ บอกว่าอ่านักข่าวตามล่าเขาเหมือนพาปารัสซี่เหมือนแม่เขาอะแต่ถ้าคนที่ไปนิวยอร์กมาเนี่ยนะคะจะรู้อะนะคะว่า
อืม ไม่มีทางเลยใช่ไหมถนนอย่างนั้นเออเออเออ
รถติดมากกว่ากรุงเทพอีกนะคะคุณ นะคะ <laughs> เหตุผลว่าจะจะ chase กันเหมือน ฝรั่งเศสไม่ได้
นอกจากในหนังนอกจากในหนังที่เขาจัดจัดสถานที่จัดฉากไว้ไล่ล่ากันนะคะเออถ้าเป็นแบบนั้นด้วยนะคะ
ใช่ ใช่ค่ะ